โอ้รู้สึกชอบ private workshop แบบนี้มากเลยครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยหาโอกาสพิเศษอย่างนี้ได้ที่ไหนนะครับ นอกจากโอกาสพิเศษ 13 ปีของโยคะโฮมนี้จริงๆ แล้วก็ private class แบบนี้ผมว่ามันให้การเรียนรู้ที่ค่อนข้างลึกซึ้ง คือแต่ละคนที่เขามาเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสได้สัมผัสกับครูแบบว่าใกล้ชิดเลย มีปัญหาอะไรก็สามารถถามก็ได้ตรงนั้น ผมว่ามันให้ความพิเศษมากครับในเรื่องของการฝึกแบบนี้ แล้วก็เป็น special time special moment จริงๆครับ ก็แสดงความยินดีกับโยคะโอมด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าโยคะโอมเนี่ยคือ 13 ปีเนี่ยถ้าพูดถึงคือถ้าเป็นเด็กก็โตมากแล้วนะครับ การโตของโยคะโอมครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นการโตขึ้นแบบเฉยๆ แต่เป็นการโตที่มันค่อยๆเกื้อกูลตัวเองเกื้อกูลคนอื่นไปด้วย เราจะเห็นว่าการเติบโตมาตลอด 13 ปีของโยคะโอมทำให้คนฝึกโยคะมากขึ้นทำให้มีโอกาสได้พบกับครูเก่งๆมากขึ้น มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรกันมากขึ้นที่สำคัญคือมีผลิตภัณฑ์ดีๆ เอาไปใช้ในการฝึกโยคะได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ก็แสดงความยินดีกับโยคะโอมนะครับ ขอให้ไม่ใช่ 13 ปี เป็น 17 ปี 20 ปี 130 ปี 1,300 ปีไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ถ้าใครแวะไปเชียงใหม่นะครับ แวะไปหาผมได้เลยสตูดิโอชื่อโยคะโฮม by ครูหนุ่มนะครับ ก็อยู่ที่ถนนนิมมานเหมินจังหวัดเชียงใหม่สำหรับคนที่ไม่ได้เดินทางไปก็สามารถติดตามกันได้ที่ Facebook นะครับ search เข้าไปที่ Facebook เลยพิมพ์คำว่าครูหนุ่มโยคะโฮมใน Facebook ผมก็จะมีพวกคอมเมนต์พวกคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวเรื่องของ Anatomy เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการฝึกโยคะที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นประโยชน์การฝึกโยคะที่มันจะปลอดภัยแล้วก็มีความรู้ดีๆในนั้นเยอะมากเลยครับ ก็ไปติดตามกันได้ใน Facebook ครูหนุ่มโยคะโฮมใกล้ๆกับโยคะโอมนะครับ เพราะฉะนั้นครูหนุ่มโยคะโฮมจะอยู่กับโยคะโอมไปอีกเรื่อยๆ ขอแสดงความยินดีกับโยคะโอมด้วยนะครับ